โลกมันเปิด ความรู้ไม่อยู่ที่ครูและห้องสมุดต่อไป ครั้งหนึ่งผมเคยจำได้ว่าครูที่ดีที่เก่งที่สุดอยู่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพที่สุด ผมไม่เชื่อคำนั้นอีกต่อไป ผมว่าที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการของเราเนี่ยที่เป็นผู้รับผิดชอบการศึกษาของชาติเนี่ยเป็นกระทรวงที่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีบ่อยที่สุด คุณอย่าไปล้อมรั้วความรู้อีกต่อไป ผมว่าการศึกษาถูก disrupt มาก จริงๆมันถูก disrupt ในความหมายของการปฏิรูปมาเป็นทศวรรษแล้วล่ะ แต่พอเจอโควิดเข้าไป เจอเทคโนโลยีแบบใหม่เข้าไปเนี่ยมัน disrupt แบบผมใช้คำว่า สามร้อยหกสิบ องศา คือคุณต้องปรับตั้งแต่วิธีคิดวิธีสอนนะครับ เพราะมันช่องว่างมันเกิดขึ้นมากมายนะครับ ซึ่งนี่เป็นปัญหาใหญ่ความรู้ที่เคยมีมันน้อยเหลือเกินกับความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เช่น ถ้าคุณมาสายวิชาชีพนี่นะ ห้าปี สิบ ปีจากนี้ไปมันจะมีอาชีพอีก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณไม่รู้จักแล้วมหาลัยไม่เคยสอนเขา ฉะนั้นคุณอย่าว่าแต่เด็กเลยครับ ครูอาจารย์เองก็ยังจะมึนงงกับความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเดินมาถึงจุดที่ผมคิดว่าทั้งมหาวิทยาลัยทั้งครูบาอาจารย์เนี่ยต้องปรับตัว เราถูกบังคับให้ปรับ อยู่เฉยไม่ได้หรอกครับ ทั้งช่องว่างระหว่างวัย ช่องว่างทางเทคโนโลยีดิจิทัลที่มันถูกใช้มาเป็นเครื่องมือในการค้นคว้าแสวงหาความรู้เนี่ยมันอยู่นอกมหาวิทยาลัย อยู่นอกสถาบันการศึกษาเต็มไปหมดครูจะผูกขาดความรู้ผูกขาดความเข้าใจอย่างเดียวไม่ได้ต่อไป เราถูกบังคับให้ปรับกันหมด โลกมันเปิด ความรู้ไม่อยู่ที่ครูและห้องสมุดต่อไป ครั้งหนึ่งผมเคยจำได้ว่าครูที่ดีที่เก่งที่สุดอยู่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพที่สุด ผมไม่เชื่อคำนั้นอีกต่อไป หรือแม้กระทั่งที่บอกว่านักศึกษาเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่านักศึกษาโง่ นักศึกษาไม่ทำการบ้าน ผมก็ไม่ใช่อีกต่อไป ผมกลับพบว่าไม่มีเด็กคนไหนหรอกสมัยนี้ที่เรียนไม่รู้เรื่อง ครูต่างหากที่อาจจะสอนไม่เข้าใจ และที่สำคัญความรู้ที่ครูยัดเยียดหรือครูคิดว่าตัวเองคือคำตอบเนี่ยมันไม่ใช่อีกต่อไป ฉะนั้นผมคิดว่าการศึกษาแบบใหม่เนี่ยมันต้องเป็นการศึกษาที่สถาบันการศึกษาต้องแชร์ตัวเอง ต้อง partner กับทุกภาคฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นราชการธุรกิจเอกชนนะครับ ประชาชนสังคมคุณอย่าไปล้อมรั้วความรู้อีกต่อไป ความรู้มีอยู่ทุกที่อ่ะการศึกษาต้อง Open Mind อย่าผูกขาดความรู้นะครับ แล้วต้องหมั่นแสวงหาพันธมิตรตลอดเวลา จริงๆการศึกษาของไทยเราเนี่ยผมว่าที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการของเราเนี่ยที่เป็นผู้รับผิดชอบการศึกษาของชาติเนี่ยเป็นกระทรวงที่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีบ่อยที่สุด เป็นกระทรวงเกรด เอ แต่บางทีเราเราได้ผู้นำที่อาจจะไม่เข้าใจการศึกษา ผมคิดว่าเราต้องเริ่มต้นที่วิธีคิดของผู้บริหาร วิธีคิดทางนโยบายของระดับรัฐมนตรีระดับกระทรวงด้วยนะครับ แล้วก็ลงมาถึงมหาวิทยาลัยสำคัญที่สุดครูด้วยนะครับ อย่างที่นวัตกรรมสังคมของผมเนี่ยเป็นวิทยาลัยที่ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่าเรียนอะไรสอนอะไรนะครับเราก็คิดว่าการเรียนรู้แบบ ความรู้เป็นแท่งแขนงเดียว ผมคิดว่ามันอธิบายการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ซับซ้อนขึ้นไม่ได้แหละ ฉะนั้นการเรียนในเชิงสหวิทยาการ บูรณาการความรู้ทั้งแขนงสังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ รัฐศาสตร์ เราจะสร้างความรู้ชุดใหม่ได้ตลอดเวลาในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นณเบื้องหน้าเนี่ยนะครับมันต้องการองค์ความรู้ที่หลากหลายนะครับและบูรณาการให้ได้ซึ่ง ผมคิดว่าอันนี้มันอาจจะไม่ถูกจริตของของวงการการศึกษาไทยซึ่งเราผลิตบัณฑิตต้องต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางต้องเป็นวิชาชีพแท่งนั้นสายนั้น พอเราเจออีกเรื่องเราอธิบายไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่สหวิทยาการเนี่ยมันจะทำให้แว่นมองของเราแจ่มชัดขึ้น กว้างขึ้นเห็นภาพใหญ่ขึ้นเชื่อมโยงได้ เนี่ยคือคุณภาพการศึกษาที่ที่ควรจะเป็นในอนาคตซึ่งวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของม.รังสิตเราเนี่ย เรายืนหยัดเรื่องนี้มาสิบห้าปีปีนี้เป็นปีที่สิบหกแล้วเรามั่นใจว่าเทรนด์ของการศึกษาในอนาคตเนี่ยต้องเป็นความรู้ ข้ามศาสตร์ข้ามสายต้องเป็นแบบสหวิทยาการ จริงๆครั้งแรกที่ได้คุยกับทีม The Campus เนี่ยผมคิดว่าผมค่อนข้างตื่นตะลึงเห็นความสำคัญของชุดความคิดแบบเนี้ยว่าการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาของชาติเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาเท่านั้นแต่ skill ทักษะความรู้ความสามารถจากเอกชนจากนอกรั้วมหาลัยเนี่ยมันสำคัญและจำเป็นมากหลายครั้งนะครับที่เราสอนเด็กเราบรรยายเราเคี่ยวเข็นเด็กไปพอถึงเวลาออกนอกมหาวิทยาลัยเวลาไปทำงานจริงเนี่ยเด็กกลับมาบ่นว่ามันไม่ได้ใช้ทำงานเลยมันไม่ได้เป็นประโยชน์เลยมันเป็นความรู้ที่ไม่ถูกใช้อะนะครับฉะนั้น The Campus ที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่า The Campus ให้โอกาสเราด้วยนะครับที่เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของหลักสูตรที่วิทยาลัยโดยเฉพาะหลักสูตร Leadership เนี่ยนะครับที่ที่เราสอนมา สิบสี่ สิบห้า ปีเนี่ยนะครับซึ่งซึ่ง The Campus ก็จะมาช่วยในเรื่องของการทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นทั้งเนื้อหานะครับทั้งเรื่องของกลวิธีโดยเฉพาะวิธีการศึกษาแบบใหม่ที่ใช้ skill ทักษะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยด้วยนะครับผมเจอปัญหาด้วยตัวเองเยอะนะครับบางครั้งการศึกษาเราเนี่ยนะครับเวลาเราเรียนเวลาเราสอนนักศึกษา สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยเราไม่สามารถตรึงให้นักศึกษาเนี่ยโฟกัสที่เราได้เลยนะครับเพราะหลายครั้งเราพบว่ากลวิธีในการสอนเนี่ยมันไม่เกิดคุณภาพเท่าที่ควรนะครับแล้วยิ่งโดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอิทธิพลและบทบาทของการเรียนการสอนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันกลายเป็นแทบจะบอกไม่ได้แล้วนะครับว่ามันเป็นทางเลือกผมกลับรู้สึกว่ามันจะมันเป็นทางรอดในช่วงวิกฤตแล้วอนาคตมันอาจจะเป็นทางหลักก็ได้นะครับมาแทนที่ในบางแขนงในบางวิชาฉะนั้น The Campus จะตอบโจทย์เนี่ยทำให้เรารับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วฉับพลันได้ซึ่งต้องขอบคุณทาง The Campus นะครับที่เห็นประโยชน์ของหลักสูตรแล้วก็จะได้ร่วมงานกันในอนาคตต้องขอบคุณมากนะครับ